สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบยังไม่เกิดการเคลื่อนที่ที่ถูกต้องนะครับ ยังเป็นการอยู่ในกรอบที่เป็น sideway เท่านั้นยังไม่ confirm นะฮะ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่ามีโอกาสจะลงได้อีกหนึ่งชุด แต่เปอร์เซ็นต์การลงนั้นก็จะมีไม่เยอะแล้วนะฮะผลปรากฏว่านะครับก็ยังไม่ไปไหนไกลนะฮะยังกลายเป็นแท่ง doji เลยเป็น pin bar อยู่เลยนะครับนะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อเราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟในระยะใกล้ของเขานะฮะเขายังอยู่ในโซนที่เรียกว่าสูญญากาศนั่นก็หมายความว่าเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็นการ sideway อยู่นั่นเองนะครับนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางอันนี้ก็ชัดเจนมาตั้งหลายวันแล้วนะครับเพราะว่าเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะแต่ตอนนี้กำลังอยู่ในโหมดของการหดตัวกลับหาศูนย์นั่นคือการพักตัวของฝั่งขาลงแต่จะสังเกตเห็นได้ว่านะฮะ เป็นหลุมนะฮะเป็นหลุมนะฮะไม่ไม่ได้เป็นเหวนะฮะเป็นหลุมตื้นๆเท่านั้นนะครับนั่นก็หมายความว่าเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็นการ sideway ออกข้างเราก็จะมองเห็นนะฮะว่า เขาเป็นนะฮะเป็นหลุมก็คือเป็นโมเมนตัมการเคลื่อนที่ที่เป็นขาลงนะฮะแต่ขาลงนี้ก็จะเป็นหลุมเล็กๆแล้วก็จะมองเห็นการเคลื่อนที่เพราะว่าอยู่ข้างใต้เส้นแนวจิตวิทยาเล็กนิดเดียวเองนะครับตามการเคลื่อนที่ที่ถูกต้องเลยนะครับเคลื่อนที่ระยะกลางนะครับแบ่งแบ่งโซนการเคลื่อนที่ให้ถูกต้องด้วยนะฮะส่วนตลาดนะครับตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงก็คือไม่มีปริมาณการซื้อขายหรือว่าไม่มี volume ที่สามารถทำให้กราฟขับเคลื่อนได้นั่นเองเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบยังเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้ยังไม่ confirm นะครับเรารู้เพียงว่าในระยะใกล้เหมือนไม่อยากจะลงต่อ นะฮะในระยะใกล้เหมือนไม่อยากจะลงต่อนะฮะเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่านะฮะกำลังเหมือนไม่อยากจะลงต่อแล้วนะครับก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบที่อยู่ในกรอบ sideway ยังไม่ชัดเจนนะครับเกาะเส้นแนวจิตวิทยาของเราเลยนะครับตั้งแต่วันก่อนแล้วนะครับเมื่อวานแล้วก็วิเคราะห์ไว้ตรงนี้บอกว่านะฮะมีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดในระยะใกล้นะครับให้เขา confirm ก่อนผลปรากฏว่าขยับขึ้นได้นิดเดียวนะครับหลังจากนั้นเป็น Action Market ก็กลับลงมาที่เดิมนะครับทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะฮะยังเกาะอยู่ในแนวเส้นจิตวิทยาอยู่เลยนะครับยังไม่เกิดการเคลื่อนที่นะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางอาโทษทีนะฮะสำหรับการเคลื่อนที่ในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่ออีกแล้วนะเหมือนไม่อยากจะลงต่อแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นนะฮะเขายังติดอยู่ในกรอบนะครับส่วนสัญญาณการเคลื่อนที่ระยะกลางนะครับเขาอยู่กับศูนย์อันนี้ก็ชัดเจนเหมือนกันเลยครับว่าเขายังเกาะอยู่ในแนว sideway ออกข้างนะครับนะตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่เกือบเกือบอ่อนแรงนะฮะนิดนึงนะฮะมีการย่อตัวลงมาทีนี้เราดูแรงซื้อบ้างนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและเกือบเกือบแข็งแรงแล้วและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับส่วนแรงขายนั้นนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นการ sideway ออกข้างนะครับในระยะใกล้มีโอกาสจะเดินทางขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะนี่ก็ใช้เวลาอีกสักประมาณวันสองวันนะครับ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงแท่งนี้บอกว่าหากแท่งนี้ปิดแท่งเขียวนะฮะจะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นตามระบบของเราผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะครับแล้วก็นะฮะในการเคลื่อนที่ระยะใกล้นั้นทำซูเปอร์ทิ้งไว้ด้วยนะฮะเราจะสันนิษฐานและคาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะทำ higher high ขึ้นไปตรงนี้นะครับแต่ทางนี้ทั้งนั้นจะต้องดูปัจจัยประกอบอันอื่นด้วยนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดแต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นจะมีไม่เยอะแล้วก็เพราะว่าเขาอยู่ในโซน over แล้วนะครับต้องรอให้แท่งนี้ confirm เป็นแท่งเขียวอีกหนึ่งแท่งนะครับไม่ใช่แท่งนี้นะครับแท่งก่อนหน้านี้แท่งอีกสักประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับให้เขา confirm นิดนึงนะครับเขาถึงจะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะส่วนสัญญาณการเคลื่อนที่ระยะกลางนั้นนะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับเขาเกาะอยู่ตรงเส้นสีแดงนะฮะก็คือเป็นการ sideway ออกข้างที่อยู่ในกรอบนะฮะนะฮะก็อยู่กับศูนย์พอดีเลยนะฮะส่วนตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงแล้วนะครับทีนี้แรงซื้อแรงขายนั้นนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าเกาะตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับในระยะใกล้รอการเคลื่อนที่ได้อีกหนึ่งชุดแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับปัจจัยกระทบค่าเงินในอาทิตย์นี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของนะครับก็คือปัจจัยหมวดที่สองก็ประกาศไปเมื่อคืนแล้วก็จะทำให้นักลงทุนนะฮะชะลอการลงทุนทันทีเราจะมองเห็นได้ใน time frame เส้นเล็กๆนะครับใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงนี้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับเมื่อวานแล้วก็ประมาณตีหนึ่งตีสองของบ้านเรานะฮะส่วนในวันนี้นะครับก็ไม่มีเรื่องหวือหวาอะไรมากมายนะครับเพราะว่าในตัวเลขเศรษฐกิจนั้นก็จะ เป็นผลกระทบที่เรียกว่าหลัง action นะฮะหลัง action เราเรียกว่าเอฟเฟกเพราะว่า action เกิดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่อนข้างจะแรงเลยนะครับก็จะทำให้อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่เป็นเอฟเฟกนะครับก็จะไม่ค่อยมีการเคลื่อนที่ที่เป็นหวือหวามากนักทางด้วยปัจจัยกระทบค่าเงินที่ส่งเสริมนะครับแล้วก็นะฮะนโยบายและแผนในเชิงการวางแผนทางการเงินนะครับแล้วก็ปัจจัยหมวดที่สามก็ไม่มีอะไรมากเป็นปัจจัยที่เป็นแนวจิตวิทยาดังนั้นนะครับลักษณะการเคลื่อนที่หรือว่าปัจจัยที่ส่งเสริมทำให้กราฟเกิดการเคลื่อนที่นั้นนะครับก็จะไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาสักเท่าไหร่ดังนั้นนะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟก็จะไม่ค่อยมีวอลลุ่มหรือว่ามีปริมาณการซื้อขายนะครับเพราะว่านักลงทุนยังไม่ตัดสินใจนะครับยังไม่ชัดเจนกับหลายๆเรื่องแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะฮะไม่ต้องรีบนะครับใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด เป็นกลุ่มฟรีนะครับเป็นกลุ่มฟรีเราจะเรียนเรื่องนะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็นความแรงนะครับกับเรื่องจิตวิทยาการเทรดโดยทั่วไปหรือว่าการวางแผนนั่นเองนะครับนะฮะแบบนี้นะฮะท่านที่เคยลงเรียนแล้วนะครับก็สามารถลงทบทวนได้นะครับส่วนท่านที่นะฮะอยากเพิ่มเติมความรู้ให้ตัวเองนะครับก็ทักทายกันมาได้นะครับงานนี้เป็นงานฟรีนะครับก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับแบบนี้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ